สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยวัสมนช่างปรีชาและในช่วงของช่วงป้องกันโรคภัยให้ลูกรักนะคะ กับสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีหรือว่าโรงพยาบาลเด็กค่ะ วันนี้อยากจะชวนคุณผู้ชมนั้นมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการนอนของเด็กนะคะ ก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบค่ะว่าการนอนของเด็กนั้นทำให้เกิดการพัฒนาการทางสมองด้วยนะคะ ก็จะมีการกำหนดช่วงเวลาช่วงวันค่ะว่าเด็กอายุเท่านี้ควรที่จะนอนกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง แต่ปรากฏว่าก็จะมีคุณพ่อคุณแม่บางส่วนนะคะ ที่เจอปัญหาคือลูกนอนไม่นานนอนแป๊บเดียวแล้วก็ตื่นงองแงขึ้นมาหรือบางท่านก็จะเจอปัญหาคือเด็กนอนยากทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบนะคะ ซึ่งวันนี้เราพูดคุยกับแพทย์หญิงภาวิณีธีระการรุณวงศ์ท่านเป็นผู้ช่วยอาจารย์สาขาพัฒนาการและพฤติกรรมเด็กค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดถึงเรื่องของการนอนค่ะ เพราะว่าพ่อแม่บางคนเนี่ยก็จะเครียดว่าเด็กๆบางคนเนี่ยไม่ยอมนอนหรือบางทีนอนสั้นๆ นอนแล้วตื่นนอนแล้วตื่น ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นปัญหาไหมคะ
จริงๆแล้วตามพัฒนาการนะคะ ช่วงวัยเนี่ยในวัยทารกแรกเกิดเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่กิจวัตรประจำวันเขาจะหมดไปกับการนอน เขาจะนอนประมาณ
ค่ะ
สิบหกถึงยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ
อืม
แล้วก็จะนอนประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แล้วก็ตื่นขึ้นมาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ก็คือจะเป็นแบบนี้ไปทั้งช่วงทั้งกลางวันและกลางคืน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในเด็กที่โตขึ้นมานิดนึงในวัยทารกหรือวัยต่อแตะนะคะ ก็คือจะนอนประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ชั่วโมง ในวัยต่อแตะก็จะประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมง ก็อาจจะมีช่วงนอนกลางวันประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ แล้วก็ในเด็กวัยก่อนวัยเรียนนะคะ ก็อาจจะนอนประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็บางคนก็อาจจะไม่ได้มีช่วงที่นอนกลางวัน ก็อาจจะยังถือว่าไม่ได้ผิดปกติ
ค่ะ
นะคะ ส่วนเด็กโตขึ้นมาจนถึงวัยรุ่นก็อาจจะนอนแค่ แปดถึงเก้า ชั่วโมง
ค่ะ
ส่วนในวัยทำงานอย่างพวกเราก็จะประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง
ค่ะ
ส่วนใหญ่ถ้ามีปัญหาการนอน นอนไม่นานเนี่ย ถ้าเป็นในเด็กเล็กๆ ส่วนใหญ่เป็นพัฒนาการช่วงการนอนของเขาที่เป็นแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะทีนี้อย่างที่เกริ่นเมื่อสักครู่ที่คุณหมอบอกว่าการนอนเนี่ยมันส่งผลต่อสมองของลูกน้อยมันช่วยพัฒนาการสมองของลูกยังไงบ้างคะ
ในเด็กเล็กๆนะคะ สิ่งที่ช่วยพัฒนาสมองของลูกเนี่ย นอกจากอาหารที่มีประโยชน์ เช่นนมแม่ หรือว่ากิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้และมีปฏิสัมพันธ์กับผู้เลี้ยงดู เช่นการเล่านิทานแล้วเนี่ย
ค่ะ
การพักผ่อนก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าการพักผ่อนที่ดีที่สุดก็คือการนอน
อืม
นะคะ การนอนอย่างเพียงพอเนี่ยจะทำให้เด็กมีการเจริญเจริญเติบโต แล้วก็ทำให้เขาสามารถพัฒนาได้อย่างเต็มศักยภาพที่เขามีอะค่ะ
ค่ะอันนี้คือหลักๆนะคะแล้วก็ปัญหาเรื่องของการนอนยากเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างสำหรับเด็กๆอะค่ะ
การนอนยากก็คือการที่เด็กไม่ยอมเข้านอน ส่วนใหญ่จะพบประมาณ ห้าสิบ ร้อยละห้าสิบนะคะ ในเด็กวัย หนึ่งถึงสอง ปี สาเหตุเกิดจากที่พัฒนาการของเด็กวัยนี้
อืม
เขาจะกังวลต่อการแยกจาก โดยเฉพาะผู้เลี้ยงดูหรือคุณพ่อคุณแม่
อืม
เพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยจะพยายามที่จะคุมสถานการณ์ด้วยตัวเอง
ค่ะ
นะคะ โดยการที่อาจจะตื่นขึ้นมาดูว่าคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ใกล้ๆเขาหรือเปล่า
อืม
หรือเด็กบางคนอาจจะนอนกลางวันนานเกินไป
ค่ะ
นะคะ หรือว่าอาจจะการที่คุณพ่อคุณแม่เล่นกับเขาแบบตื่นเต้นเร้าอารมณ์เขาตลอดเวลา
อืม
นะคะ หรือว่าอาจจะเกิดจากการที่ดูรายการที่น่ากลัว หรืออาจจะเป็นความตึงเครียดภายในครอบครัวก็ทำให้เด็กมีปัญหาการนอนยากได้ค่ะ
อืมแล้วมีปัจจัยอย่างอื่นไหมคะอย่างเช่นเรื่องของการส่งสัญญาณว่าลูกเรากำลังเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการที่เกี่ยวกับการหายใจผิดปกติขณะนอนหลับนะคะ อย่างเช่นภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ
อืม ค่ะ
หรือว่านอนกรน หรือว่าโรคเรื้อรังบางอย่าง อย่างเช่นโรคภูมิแพ้
ค่ะ
นะคะ โรคเยื่อแก้วหูอักเสบ ใน เด็กโตอาจจะเป็นโรคไมเกรน หรือว่าอาการชัก หรือว่าการเคลื่อนไหวผิดปกติขณะนอนหลับ ก็ทำให้เด็กมีปัญหาการนอนได้ค่ะ
ค่ะทีนี้วิธีการล่ะคะที่จะทำให้เราสามารถที่จะช่วยลูกให้นอนนานขึ้นนะคะหรือว่าแก้ไขปัญหาที่จะทำให้เด็กนั้นนอนนานๆเราควรจะทำยังไงดีคะคุณหมอ
ก็คือเราควรจะฝึกลูกให้เข้านอนและตื่นนอนเป็นเวลาใกล้เคียงกันทุกวันนะคะแล้วก็กิจกรรมก่อนเข้านอนเนี่ยประมาณสัก
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ยไม่ควรทำกิจกรรมที่ผาดโผนหรือว่า เร้าอารมณ์ของเขา ควรจะเป็นกิจกรรมเบาๆ เช่นการเล่านิทาน
ค่ะ
การสวดมนต์นะคะ ในห้องนอนเนี่ยก็ควรที่จะเป็นที่ที่เงียบนะคะ อุณหภูมิพอเหมาะ ไม่ควรที่จะมีโทรทัศน์หรือคอมพิวเตอร์ในห้องนอน
ค่ะ
นะคะ ตอนที่เด็กขณะที่เด็กง่วงขณะที่เด็กจะหลับเนี่ยก็อาจจะให้เขาเนี่ยนอนกับตุ๊กตาตัวโปรดนะคะ มีหมอน มีผ้าห่มที่เขาชอบเพื่อที่จะลดความวิตกกังวลต่อการแยกจากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่วงตอนนอนกลางวันเนี่ยไม่ควรจะให้นอนหลัง เอ่อ สิบห้านาฬิกา
อืมเพราะอะไรคะ
ค่ะ เพราะว่าแบบความว่าช่วงเวลาที่เขานอนเลย สิบห้านาฬิกาเนี่ย ช่วงเวลาที่เขาจะนอนตอนหัวค่ำเนี่ยมันระยะสั้นเกินไป ทำให้เขาจะต้องนอนดึกขึ้นเพื่อ
อืม
เพราะว่าเขานอนเลยระยะเวลาที่เขาควร อาจจะเกินที่ความต้องการของเขาไปนิดนึง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ถ้าเกิดลูกเนี่ยตื่นตอนกลางคืนนะคะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรจะรีบตอบสนองในการเข้าไปอุ้มหรือเข้าไปเล่นกับเด็กนะคะ
ค่ะ
เพราะจะทำให้ลูกเนี่ยความเคยชินกับการที่ต้องตื่นขึ้นมาที่จะเล่นหรือว่าคุณพ่อคุณแม่บางคนก็อาจจะให้กินนมนะคะ ก็จะทำให้ปัญหาการนอนเนี่ยมันอยู่นานขึ้น
อืมก็คือถ้าสมมติเขาเหมือนเหมือนกำลังอ้อแอ้อแอปล่อยเขาไปก่อนนะคะ
ค่ะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะค่อยๆ
อืม
อ่า ลูบหลังนะคะ ตบก้นนะคะ ก็คือค่อยๆทำให้เขานอนหลับกลับไปอีกทีได้ด้วยตัวเองอะค่ะ
อืมค่ะแล้วถ้าเกิดสมมติทำอย่างที่คุณหมอบอกมาแล้วยังนอนหลับยากหรือว่าไม่ค่อยหลับอีกทำไงดีคะ
อื จริงๆ ถ้าเกิดฝึกเด็กตั้งแต่ยังเล็กๆนะคะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะต้องใช้ความอดทนแล้วก็ใจแข็งนิดนึง ส่วนใหญ่วิธีที่หมอแนะนำเนี่ยมันก็จะได้ผลนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าพยายามยังไงก็แล้วแต่เนี่ยยังไม่ได้ผล
อืม
ก็คือคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องพามาปรึกษาแพทย์
ค่ะ
เพราะว่าคุณหมออาจจะต้องหาโรคบางอย่างที่อาจจะแฝงอยู่ที่ทำให้เด็กมีปัญหาการนอนได้ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนะคะอยากจะให้คุณหมอช่วยเสนอแนะเรื่องของพฤติกรรมการนอนของลูกๆที่ผู้ปกครองกำลังแบบว่ารู้สึกว่าเอ๊ะจะต้องทำอย่างไรบางคนก็กังวลไปอะค่ะ
ค่ะ ก็คือปัญหาการนอนเนี่ยเป็นประเด็นที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมักจะพูดถึงน้อยค่ะเพราะเขาคิดว่าเพราะส่วนใหญ่หลายๆครอบครัวจะคิดว่าพอเด็กโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะสามารถปรับวิธีการนอนของเขาได้เอง
ค่ะ
แต่จะมีเด็กบางคนที่จะมีปัญหาการนอนเรื้อรังไปจนโตอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทำให้เด็กเนี่ยมีปัญหาการเรียนรู้ที่ไม่ดี มีปัญหาอารมณ์ แล้วก็มีปัญหาพฤติกรรมตามมาได้อะค่ะ
ค่ะ
หมอคิดว่าข้อเสนอแนะของหมอในวันนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่เราไปปรับใช้กับลูกหลานเนี่ยจะทำให้เด็กมีสุขนิสัยการนอนที่ดี และทำให้เขาเนี่ยมีการเรียนรู้ที่ดี
ค่ะ
ด้วยอะค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ได้ความรู้จากคุณหมอนะคะแล้วก็คิดว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่มีปัญหาแบบนี้นำไปปฏิบัติก็คาดว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ไม่ยากเลยนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากค่ะ
สวัสดี
แล้วก็เราสองคนลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ